ยั่วเลยครับ
ว้าย
รับรองคนไหนกินแล้วบ่ได้เข้าห้องน้ำบ่แม่นอันนี้ครับบ่แม่นเชฟปอครับสวัสดีครับวันนี้พามาตำบักยมกินครับวันนี้ยั่วเลยครับ
แซ่บแซ่บครับพี่น้อง
ขาดนี่
ชิมเบิ่งอืมตัวโลกบ่ชีวิตสั่งจองล่วงหน้าได้เลยครับผู้บ่าวทิ้งผู้สาวทิ้งผัวป๋าเมียป๋าบ่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วสั่งจองล่วงหน้าได้เลยครับทางร้านเพิ่นมีบริการฮอดหม่องครับลูกหลายเมียหลายครับนี่เพิ่น
โอ้ย
บ่รอดอกครับแต่ว่าค่าลมดีนะลบได้ทั้งเหลี่ยมปูนลบได้ทั้งเหลี่ยมคนครับผู้ใดเหลี่ยมได้หลายนี่ออกมาหาเราเลยครับเพิ่นจะได้ลบเหลี่ยมให้สวัสดีครับพบช่องแอมมี่กินเรียนเที่ยว Channal วันนี้ผมพามาตำบักยมครับคลิปก่อนตำเมียงมื้อนี้ตะมื้อนี้มาคลิปนี้ตำบักยมของพี่น้องครับ คนเก่าครับเสียปัว
สวัสดีครับวันนี้พามาตำบักยมกินครับวันนี้
เหมือนเดิมครับสูตรเก่าตำหมกพริกกระเทียมแล้วก็เอาบักยมใส่ครับพี่น้องนี่บักยมผมไม่เก็บมาเมื่อกี้นี่ไปขอเพิ่นอยู่แล้วครับบ่ได้รักเลย
รสชาติจัดกว่าเก่า
รสชาติยังจัดได้ครับนี่ตำใส่กล้วยผมมีกล้วยกล้วยนี่เป็นกล้วยน้ำว้าครับแต่ผ่านฝนมาแล้วบอกอย่างหลายฝนครับสิบแปดฝนสมบ่เรื่องเลยครับบัดนี้ว่าไอ้บอกพริกเป็นกำครับพี่น้อง
ตำบักยมใส่บักขามพร้อมบ่
ฮะยันบ่สมเนาะบีบบักนาวใส่ไหมครับผมพี่น้องเลยครับสูตรบ้านเฮาครับไทยสารคามคือเก่าอีกเช่นเคยพี่น้องมันก็สิตำเพิ่นสิตำมันสิแลประมาณนี้แหละครับคือกันนี่แหละน้องมันก็สิตำโขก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 ใส่อันนี้
ทางบ้านใกล้เลียงเคียงเขาบ่ได้ตำบ่ได้ครับใส่ถุงทุบเอาก็มี
แม่นแต่หมู่ผมตำครับเป็นเป็นสูตรเร่งรัดนะมาเรียนโรงงานนี่ครับมื้อนี้มื้อแลงยังสิไปเก็บเห็ดพี่น้องเขาว่าเขาได้เห็ดหลายว่าซั่นว่าบางคนก็ไปไต่ขายก็พอได้อยู่ได้กินนะครับมันเป็นสร้างรายได้อีกอย่างหนึ่งอะครับบางคนก็ไปเก็บมาไว้แต่เฮ็ดกินแลงเดี๋ยวมื้อแลงได้จิส่วนมาเฮซักไปพี่น้องไปไต่เห็ดมื้อแลงเดี๋ยวเพิ่นกำลังหั่นกล้วยลงเลยครับมื้อนี้ผมว่าบ่ฮู้ว่าสิหลายคือตำเมี่ยงบ่ครับพี่น้องแต่ว่าคันบ่ใส่ก็บ่นัวเนาะผงนัวบ้านผมบ่ใส่แต่มาเขาก็ขัวในบ่ขามนะครับพี่น้องน้ำปลาแดกแม่เหรียญครับแซ่บอีดีเด้บ่แม่นว่าโฆษณาให้เพิ่นนะครับกะบ่เค็มอ่ะแต่ก็นัวนิดนึงสินะผงนัวพี่น้องฝาเขียวนำบ่บ่ต้องใส่เนาะนี่ครับตอนปลาแดกครับเพิ่นกำลังตักแล้วหอมนัวพี่น้อง นี่พี่น้องผงนัวครับเอ้ยพอแล้วเอ๊ะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย้
โอ จังเป็นจังเลย สุด เสียปัวครับ บ่นัวบ่เสีย
เดี๋ยวจะเป็นเบาหวานเน้นผงนัวอย่างเดียว
แมน แมนครับ น้ำตาลนี่จากอ้อยอย่างดีนะครับเนี่ยซิมเบิ่งครับ แซ่บมันแซ่บซิมเบิ่ง อืม อาเจียมบ่ คือเจียมแล้ว
ว่ามันเจ็บอยู่
ไปกินกันครับ
ยั่วๆเลยครับ
ว้าย
รับรองคนไหนกินแล้วบ่ได้เข้าห้องน้ำ บ่แม่นไอ้นี่ครับบ่แม่นเชฟปอครับ
น้องทำแล้วก็มาสู้เพื่อนกินครับทหารมาตามยมมอดมอดโจมาโจ มาเจ๊กุ้ง พี่นัทนี่เจ๊กุ้งคนสวยครับช่างสีประจำโรงงานเด็กๆคนไหนขาดเขินเดินมาหาเจ๊กุ้งได้ครับต้องเอาๆอย่างหน่อยนะครับจำกัดอายุผมต้องสามสิบลงเลยสามสิบปั๊บนี่บ่ได้เพิ่นบ่เอาเกียรติบ่พัน เนี่ยบ่หอมมาซั่นว่าเพิ่นว่าคันสามสิบลงนี่เนี่ยจังหอมครับคือจังกินไก่เนี่ยพี่น้องเอ้ยไก่อ่อนมันก็แซ่บไก่แก่มันก็แข็ง ช่างสีสุดหล่อประจำโรงงานครับ โสดครับโสด สาวคนไหนสนใจคอมเมนต์มาได้เลยครับ แซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บนี่ครับพี่น้อง นี่ครับช่างเตะช่างมือหนึ่งประจำโรงงานครับอีกมือหนึ่งไง
สิประเด็กดิ
เขากำลังเสือไปเหรอ เออ
มาได้ครับ
แซ่บครับพี่น้อง นัวบอมมันนี่ครับช่างเตะ
นัว
นะ ชูรสเครื่องดับพี่นะมันน้อยมาจากไหนครับผม แซ่บ อืม ใช่พี่น้อง ครับ ครับผมพี่น้องเมื่อกี้ก็ผมได้กินตำมะยมแล้วเมื่อกี้นี่ แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่บัดนี้ก็มาเบิ่งสร้างปอครับเรือเสียปอมันกำลังจะถาดนะครับเฮ็ดถาดมันก็ใส่หินอ่อนก่อน บ้านผมเอิ้นถาดหรือภาษากลางเอิ้นเจดีย์นะครับพี่น้องเพิ่นก็เป็นว่า เวลาคนตายหรือคนเสียชีวิตแล้วเพิ่นทำบุญทำหยังแล้วเพิ่นก็เอาไว้ใส่กระดูกสินะครับ ก็คือ เขาเอิ้นว่าหยังครับธาตุหรือว่าเจดีย์นะครับเพราะว่าบ้านผมบ้านหนองหางนี่ อำเภอพยัคฆภูมิไสยจังหวัดมหาสารคามนี่ครับเพิ่นเป็นบ้านที่ว่าเฮ็ดธาตุนะครับเมื่อบ้านก็มีประมาณ สามสี่ ล้านน่ะ ส่งไกลอยู่เด้ครับส่งแต่ละเที่ยนี่ก็ไปทางอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ก็ไปอำเภอลำดวนสุรินทร์ก็ไปกระสังบุรีรัมย์ก็ไปสินะครับขึ้นทางเทิงก็แกดำสารคามสิครับพี่น้องออกทางขวาก็เกษตรวิสัยร้อยเอ็ดสิครับ ก็ถือว่าการตอบรับของลูกค้าก็ดีอยู่ครับพี่น้อง ว่าช่วงนี้ก็หลังจากเป็นโควิดเนาะคนก็ตายเรื่อยทีนะเบื่อโลกเบื่อชีวิตสั่งจองล่วงหน้าได้เลยครับผู้บ่าวทิ้งผู้สาวทิ้งผัวป๋าเมียป๋าบ่อยากอยู่บนโลกนี้แล้ว สั่งจองล่วงหน้าได้เลยครับทางร้านเพิ่นมีบริการฮอดหม่องครับอันนี้ก็เป็นที่ว่ามื้อเช้าเพิ่นทาน้ำมันไว้ ทาน้ำมันไว้เพื่อว่าเวลาเทปูนลงแล้ว ปูนมันสิบ่ติดกับแม่พิมพ์ครับ เพราะผมก็เฮ็ดบ่เป็นดอกผมก็มาเฝ้ามาเบิ่งซ่อมเบิ่งนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนการขึ้นปูนนะครับขึ้นปูนแล้วบัดนี้เป็นแข็ง มันก็จะเป็นรูปมันก็จะเป็นแบบนี้นี่นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ อันนี้คือมันจะปีปูนอ้อมๆอยู่คือเพิ่นบ่ทันละขัด วันนี้ เพิ่นก็จะไปให้สร้างขัดสร้างขัดวันนี้เพิ่นขัดแล้วเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับมันก็จะมาเป็นลายหินแบบนี้ ลายหินแบบนี้เพิ่นก็ยอมมาโป้นี่ครับขั้นตอนการโป้เจ๊ใหญ่ประจำร้านครับเจ๊ดอนมันกำลังเฮ็ดอยู่ครับเพิ่นว่าลูกน้องบ่มามือขวาเพิ่นเสฝันมื้อนี้หยุดครับเมาค้างว่าซั่น มันก็สิมาอัดหู อัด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 บัดนี้ก็คืองามบ่งามก็อยู่นำคนโป้พี่น้องว่ามันต้องจับขึ้นเหลี่ยมขึ้นหยังสิพร้อมนะขึ้นเหลี่ยมอัดหูแล้วก็ นี่คือขั้นตอนหนึ่งนะครับโป้แล้วเพิ่นก็จะเอามาทาสีนะครับทาสี ก็คือแบบว่าเนาะคนเรา เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาตินะพี่น้องมันก็ว่ากันบ่ได้ดอกครับ ผมมีผู้ใดอยู่ฮอดร้อยปีดอกครับผมว่าเนาะชีวิตคนเรามันบ่แน่บ่นอนตื่นเช้ามาพ้อหน้าจังว่ายังนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนการ ทาสีเพิ่นก็สิห้องห้องก่อน ทาห้องเป็นสีเหลืองๆเหลืองๆ บัดนี้เพิ่นก็สิพอแห้งแล้วเพิ่นก็จะเอาทองนี่ครับแบบนี้ สีทองแบบนี้เพิ่นก็จะมาทาเป็นเส้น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 สีนะครับ วิธีการเฮ็ดมันก็เป็นแบบว่าสร้างรายได้อีกอาชีพอาชีพหนึ่งอะครับพี่น้องสร้างได้ดีเลยแหละ ทำจิไปหมู่ผมไปส่งร้านได้ไงเพิ่น อันนี้เพิ่นกำลังเริ่มเฮ็ดมาประมาณสิบกว่าปีเนี่ยแหละพี่น้อง อันนี้ก็เป็นพี่นัทครับกำลังทาสีห้องพื้นอยู่ครับ เบิ่งนะครับตอนนี้เสี่ยป้อเพิ่นก็ได้เอา หินอ่อนนะครับลงก่อนแล้วขั้นตอนแรกเพิ่นจะเอาหินหินหินอ่อนแล้วก็ปูนขาวลงก่อนครับเพราะว่า ให้ลายหินนี่มันออกทางนอก พอมันแข็งโตหน่อยนึงเพิ่นลูบลูบลูบแข็งโตปุ๊บเพิ่นก็จะเอาปูนดำนะครับหรือว่าปูนเขียวอ่ะ มาทับอีกทีนึงเพื่อให้มันแข็งแรงอะครับพี่น้องอันนี้คือหินนี่สำหรับเป็นลายลายสวย แม่นบ่ครับช่างปัว
แม่นแม่น
นี่นะครับ เพราะว่าสร้างสร้างขึ้นปูนอยู่ร้านนี่เพิ่นจะมีอยู่สามคนครับ จะมีช่างปอช่างมอด แล้วก็ช่างเต้ครับสามคน มื้อนี้เพิ่นก็กำลังเฮ็ดกับขึ้นปูนขาวคือกันขั้นตอนเดียวกันนะครับพี่น้องนี่เพิ่นขึ้นแล้ว ขึ้นบัดนี้เดี๋ยวเพิ่นตอนขึ้นปูนดำเดี๋ยวผมจะมาถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงครับอันนี้จะเป็นหัวจั่วแต่หัวจั่วนี่เพิ่นสิเอาปูนแบบว่าผสมเหลวๆอ่ะเทลงไป มันจังสิบ่มีอันหูพี่น้องนี่กำลัง ตกลงกันอยู่นี่สร้างเต้ครับลูกหลายเมียหลายครับนี่คนครับ บ่รอดอกครับแต่ว่าค่าร่มดีนะ ผมพี่น้องบัดนี้เพิ่นขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วเพิ่นก็สิใส่รถเข็นมาไว้ ไอ้ทางคัดเพิ่นคัดนะครับนี่คือทางคัดประจำบ้านก็เป็น ทิศจุกครับเพิ่นก็สิเป็นรูปอันนี้นะ ขึ้นยังครับเพิ่นสิเป็นนั่นฝอยๆสินะครับบัดนี้เพิ่นก็สิ มาใส่หินเจียคัดนี่ครับแต่ละขั้นตอนนี่บ่แม่นว่าสิได้ง่ายๆเลยพี่น้องนี่เพิ่นกำลังลบเหลี่ยมอยู่ครับลบได้ทั้งเหลี่ยมปูนลบได้ทั้งเหลี่ยมคนครับผู้ใดเหลี่ยมได้หลายนี่ออกมาหาเราเลยครับเพิ่นจะได้ลบเหลี่ยมให้นี่คือขั้นตอนการเฮ็ดเพิ่นก็สิคัดคัดคัดแบบครับ ที่อันตรายแน่นอนหนึ่งครับเพราะว่ามันคัดปูนแล้วถ้าผู้ใดเป็นโรคปอดโรคหอบโรคหยังกะ บ่สามารถเฮ็ดได้บ่อย่ามันเข้าปากเข้าดังสินะครับมันก็อันตรายแน่นอนหนึ่งเพิ่นก็ต้องหาแบบว่า สถานที่มันโล่งๆอะครับแบบว่ามันบ่อัดบ่เออัดอะอากาศถ่ายเทได้สะดวก นี่อากาศมันก็จังสิลอยออกไปครับแต่ว่าก็อยู่ในสวนเพิ่นนั่นแหละบ่ได้ ลอยออกไปรบกวนที่ผู้ใดดอก ครับจังได อี พี นี้ผมก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมสิไปถ่ายหยังให้เบิ่งก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง TikTok แอมมี่กินเล่นเที่ยวแฟนเพจแอมมี่กินเล่นเที่ยว Facebook แอมหล่อเท่ ขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ